ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 403 โกโมริกาเดินเข้ามาในห้องโถงตะโกนเรียกหาอนุรักษ์บอกเขาจงใจทำแบบนี้เธอโมโหมากจนทุกคนสงสัยว่าทำไมขณะเดียวกันเปลนาพบว่าชีวานีที่เดินเข้ามาทำครัวสีหน้าเสียใจเรื่องบางอย่างจึงขอให้ชีวานีเล่าปัญหาให้ฟังว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นคุกกี้เข้ามาพาเปลนาออกไปพบราชเพื่อจะมาคุยเรื่องแผนธุรกิจโมลอยและโมหินีถามโกโมริกาว่าเกิดอะไรขึ้นโกโมริกาให้โมลอยอ่านหนังสือพิมพ์ดูบอกบริษัท KBP กำลังเปลี่ยนที่ดินบางส่วนเป็นที่ดินเชิงพาณิชย์เนวี่แย้งโกโมริกาสั่งให้หุบปากโมหินีถามว่าเป็นไปได้อย่างไรเนวี่บอกเปลนามีที่ดินเพียงแค่ครึ่งเดียวโกโมริกาบอกว่าน้องชายเธอเป็นคนช่วยเปลนาเธอกล่าวโทษอนุรักษ์ที่ทำลายแผนการเธอลงอย่างสิ้นเชิงโมลอยเยาะเย้ยเธอก็เตือนเขาให้รู้จักอยู่ในขอบเขตเธอไม่อยากจะเถียงเขาเพราะเขามีปัญหาเรื่องหัวใจให้โมหินีเตือนเขาด้วยก่อนจะผละไปโมหินีเนวี่ขอร้องโมลอยอย่าทำให้โกโมริกาโกรธเขาบอกทำไมจะทำไม่ได้เธอดูถูกพวกคุณทั้งสองต่อหน้าฉันฉันกำลังแก้แค้นให้ทุกคนอยู่เขาผละไปเนวี่ถามโมหินีว่าอนุรักษ์ช่วยเปลนาจริงหรือโมหินีบอกน่าจะเป็นริชาร์ดเพราะเขารวยมีอำนาจและเส้นสายทำอะไรก็ได้วีนาโชคดีในที่สุดความฝันเธอก็เป็นจริงที่เธอได้ลูกชายร่ำรวยมากในขณะที่ชะตากรรมเธอแย่ที่ได้ลูกเขยจนเนวี่บอกเขาไม่ใช่ลูกเขยแม่แล้วทุกคนจะเยาะเย้ยเธอไปถึงไหนกันฝ่ายเปลนากำลังคุยกับราชเรื่องบาจาดซิตี้ขอให้เขาขายบ้านและร้านค้าในราคาต่ำสุดราชบอกถ้าทำอย่างนั้นพวกเราจะขาดทุนย่อยยับแต่เปลนาก็ยืนยันริชาร์ดมาถึงราชก็บอกสิ่งที่เปลนาพูดริชาร์ดบอกแผนนี้เป็นของเปลนาและเธอรู้เรื่องนี้ดีเจ้านายคุณเป็นใครก็ให้ทำตามที่เธอสั่งเปลนาถามริชาร์ดว่าไม่อยากทราบเหตุผลของเธอหรือริชาร์ดบอกเขาเชื่อในการตัดสินใจของเธอเต็มที่เปลนาบอกอนาคตเมืองในฝันของอนุรักษ์ก็จะพังพินาศเมื่อมีการเปิดตัวขึ้นริชาร์ดบอกเขาจะอยู่เคียงข้างเธอและผลาไปเปลนาโทรหาโกโมริกาเชิญเธอมาร่วมงานเปิดตัวบาจาดซิตี้เธอมีโปรโมชั่น3วันลดราคาขายให้โกโมริกาซื้อด้วยโกโมริกาบอกแล้วเปลนาจะเสียใจซึ่งเปลนาก็รู้ดีว่าเธอทำร้ายเปลนาได้เปลนาบอกเธอรู้ดีแล้วค่อยเจอกันวันเปิดตัวงานปาร์ตี้วันพรุ่งนี้อนุรักษ์กำลังขับรถยิ้มอย่างมีความสุขเกาชิกถามถึงเหตุผลอนุรักษ์บอกจะยังไม่บอกในวันนี้เกาชิกถามว่าทำอะไรให้โกโมริกาไม่พอใจใช่ไหม อนุรักษ์ปฏิเสธเขาบอกเขากำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำเมื่อ8ปีก่อนเกาชิกถามว่าถ้าเป็น8ปีก่อนนั่นก็หมายถึงการแต่งงานของเขาใช่ไหมอนุรักษ์พยักหน้าเกาชิกถามว่าการแต่งงานเป็นการแต่งด้วยความรักใช่ไหมคงจะไม่ใช่การแต่งงานที่ถูกจัดคลุมถุงชนขึ้นอนุรักษ์บอกการแต่งงานของเขาเป็นการแต่งงานที่ถูกบังคับเพราะแรงกดดันเพื่อที่เขาจะปกป้องคนที่เขารักเขาส่งเกาชิกที่วิทยาลัยแล้วอนุรักษ์ก็คิดในใจว่าการแต่งงานกับโกโมริกานั่นเพราะเขาทนเห็นเปลนาติดคุกไม่ได้การแต่งงานอาจจะเกิดขึ้นได้โดยการบังคับแต่จะบังคับให้รักนั้นทำไม่ได้ เกาชิกมาถึงวิทยาลัยพบว่าคุกกี้กำลังร้องไห้อนุชกาถามทำไมเธอถึงร้องไห้ในเมื่อชีวิตเธอนั้นสมบูรณ์แบบคุกกี้บอกชีวิตเธอไม่ได้สมบูรณ์แบบสิ่งเดียวที่สมบูรณ์แบบในชีวิตของเธอคือเปลนาคุกกี้พูดถึงฝ่ายริชาร์ดเกาชิกเข้ามาหาพวกเธอคุกกี้ก็ไล่เขาไปพร้อมกับซ่อนน้ำตาเกาชิกทำร้ายความรู้สึกของคุกกี้แล้วก็จากไปอนุชกาบอกคุกกี้ว่าเกาชิกสนใจเธอแต่คุกกี้ก็บอกเป็นเรื่องไร้สาระต่อมาเกาชิกสารภาพกับเพื่อนว่าได้ทำให้คุกกี้อิจฉาแล้วอนุรักษ์มาถึงที่ทำงานพบโกโมริกานั่งอยู่บนเก้าอี้ของเขาเขาถามว่ามาได้อย่างไรเธอหยิบหนังสือพิมพ์วางให้เขาดูเขาหยิบขึ้นมาดูทำท่าตกใจเขาเข้าใจว่าเธอมาเพื่อจะต่อว่าเขาแต่ก็ประหลาดใจเมื่อเธอให้เขากลับเร็วขึ้นเพราะพวกเขาจะไปงานปาร์ตี้ของเปรนาอนุรักษ์สับสนโกโมริกาก็จากไปตอนเย็นคุกกี้กำลังจัดการเรื่องงานปาร์ตี้โทรหาอนุชกาที่กำลังเดินทางมาเธอบังเอิญชนกับเกาชิกทั้งคู่ก็ล้มลงบนโซฟาเธอถามว่าเขามาทำอะไรที่นี่เกาชิกบอกเขาได้รับเชิญมางานปาร์ตี้และจากไปพร้อมกับแซวเธอเปรนาเลือกเสื้อผ้าและหวนนึกถึงช่วงเวลาที่อยู่กับอนุรักษ์เธอบอกวันนี้เธอจะด่าเขาต่อหน้าคนทั้งโลกเพื่อจะแก้แค้นสิ่งที่เขาทำกับเธอดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 404 มุยนีถามเนวี่ว่ายังไม่พร้อมไปงานปาร์ตี้อีกหรือเนวี่บอกเธอไม่สนใจโกโมริกาเดินมามุยนีเนวี่ชมความสวยของเธอเธอถามเนวี่ว่ายังไม่พร้อมอีกหรือแต่เนวี่บอกไม่อยากไปโกโมริกาบอกให้เนวี่ไปก็ควรจะไปพูดจบก็ผละไปเนวี่โมโห โมหินีขอให้เนวีอย่าได้ขัดใจอีกฝ่ายและขอให้ไปแต่งตัวเปลนาจัดการเรื่องต่างๆอยู่ในงานวีนามาช่วยเปลนาขอให้วีนาอย่าเครียดแต่วีนาคะยั้นคะยอให้เธอได้ช่วยริชาร์ดเดินมาบอกให้ปล่อยให้วีนามีความสุขเถิดลูกๆไม่ควรจะคิดว่าพ่อแม่แก่แล้วช่วยอะไรไม่ได้เขาผละไปคุยสายวีนาชมว่าเขาฉลาดเปลนาก็ยอมให้วีนาช่วยงานโกโมริกาโมหินีและเนวีมาถึงวีนาเข้าไปทักทายพวกเขาเปลนามองหาอนุรักษ์โกโมริกาถามว่าเธอมองหาใครเปลนาบอกว่าคุณมาในฐานะแขกฉันไม่สามารถตอบอะไรทั้งนั้นสั่งให้บริกรดูแลพวกเขาให้ดีเพราะพวกเขาเป็นแขกคนสำคัญมากริชาร์ดมาถึงขอให้วีนาทำงานแต่จะไม่รับใช้ใครในงานนี้เขาผละไปโมหินีมองดูอยู่จึงเดินมาหาวีนาเยาะเย้ยเธอที่มีลูกสาวที่หลอกลวงริชาร์ดผู้ร่ำรวยที่สุดวีนาก็โต้กลับว่าอย่างน้อยเปลนาก็ฉลาดพอที่จะหลอกลวงคนที่เหมาะสมกว่าแต่ลูกชายของโมหินีกลับพาคนอย่างโกโมริกาเข้ามาชีวิตแต่งงานของเนวีลูกสาวโมหินีก็ไม่ได้ดีนักเช่นกันและที่ดินที่เธอยืนอยู่นี้ก็เป็นของลูกสาวของเธอเตือนให้โมหินีประพฤติตัวให้ดีก่อนจะจากไปเนวีเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นโมหินีบอกไม่มีอะไรแต่ในใจนั้นเธอโกรธแค้นในโชคชะตาที่เลวร้ายของตัวเองอนุรักษ์กำลังดื่มเหล้ากับเพื่อนเขาถามว่าไม่ไปงานปาร์ตี้ของเปลนาเพราะกลัวว่าโกโมริกาจะทำร้ายเธอจึงเลี่ยงใช่ไหมอนุรักษ์คิดว่าเขาอยากให้เปลนามีความสุขเพื่อนแนะนำให้ไปเดี๋ยวจะพลาดเครื่องบิน เปลนาคิดว่าทำไมอนุรักษ์ถึงยังไม่มาเขาคงจะเสียใจที่ไม่ฆ่าเธอให้ตายในวันนั้นวันนี้เธอได้เตรียมสไลด์โชว์ไว้ให้เขาวีนาเข้ามาเรียกเปลนาให้ลงไปเปลนาบอกจะตามไปเธอเดินไปที่ตู้รูปหล่นลงมาเธอหยิบมาดูเป็นรูปเธอและอนุรักษ์เธอคิดว่าอนุรักษ์คนปัจจุบันนี้ไม่ใช่คนเดิมคิดว่าอย่างไรเขาก็จะต้องมาอนุชกากำลังยืนกินอาหารและบ่นกับคุกกี้ที่มาสายแต่จู่ๆเธอก็หันไปเห็นเกาชิกและตื่นเต้นเกาชิกเข้ามาทักทายอนุชกาแต่ส่งสายตาให้คุกกี้เพื่อทำให้เธอสับสนอนุชกาสังเกตเห็นเกาชิกเอาเครื่องดื่มมาให้อนุชกาแต่ทำทีให้พวกเธอคิดว่าเขาสนใจคุกกี้แล้วจากไป อนุชกาก็ทะเลาะกับคุกกี้โกโมริกาเดินผ่านหน้าห้องมาหยุดมองเห็นเปลนาถือรูปอยู่เธอสงสัยว่าเปลนายังรักอนุรักษ์อยู่จริงหรือไม่แต่มั่นใจว่าเธอจะไม่รักแล้วเพราะเปลนาภักดีต่อริชาร์ดไปแล้วเธอชื่นชมตัวเองที่ตัดสินใจถูกและแยกพวกเขาออกจากกันโกโมริกาก็เดินลงบันไดมามุยนีเดินมากับเนวีบอกว่าวีนาหลอกลวงริชาร์ดเขาให้เงินเปลนาเยอะมากต่อไปพวกเขาคงปิดปากวีนาไม่ได้แล้วเพราะวีนามีทั้งเงินและอำนาจโกโมริกาเห็นจึงบอกว่ากำลังมองหาโมหินีอยู่พอดีให้ไปเอาเครื่องดื่มมาให้หน่อยโมหินีรักเธอใช่ไหมพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นสิโมหินีก็ยอมไปและบอกให้เนวีอยู่กับเธอถามเนวีว่าเธอเกลียดฉันมากใช่ไหมใจเย็นๆให้บอกความจริงมาสาบานว่าตัวเธอจะไม่รู้สึกแย่เนวีบอกฉันชอบคุณทำไมจะต้องเกลียดคุณด้วยเราทำทุกอย่างด้วยใจโกโมริกาชมความฉลาดของเนวีโมหินีเอาเครื่องดื่มมาให้โกโมริกาผละไปเนวีบอกเธอเกลียดโกโมริกามากที่สุดโมหินีบอกว่าเนวีควรแต่งงานกับกษัตริย์ถ้าอยากจะใช้ชีวิตเหมือนราชินีเนวีบอกเปรนายังดีกว่าโกโมริกาตอนนี้ปัญหาคือเงินถ้าเธอได้แต่งงานกับคนรวยก็สามารถกำจัดโกโมริกาออกไปจากชีวิตเราได้มุยนี่บอกริชาร์ดเนวีก็บอกว่าใช่ริชาร์ดคิดให้ดีนะแม่ริชาร์ดเป็นคนรวยที่สุดถ้าเปลนาได้เขาเธอก็สามารถยั่วยวนเขาได้ถ้าเขาสนใจเธอมุยนี่ถามว่าแล้วเขาจะทิ้งเปลนาได้หรือเนวี่บอกมันไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้ถ้าอยากจะได้สามีรวยเธอจะทำให้เขาเสียสมาธิเปลนาที่ซื่อบื้อยังหลอกริชาร์ดได้แล้วเนวีก็จะทำได้เหมือนกันโกโมริกาได้ยินทั้งสองคุยกัน